อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับเพื่อนๆวันนี้มีเมนูอีกแล้วครับ เมนูวันนี้
กบในตำนาน
กบอีกแล้วครับเพื่อนๆเซียนแรกกำลัง
เซียนฝีมือเซียนแรกครับ
กำลังถลกหนังครับถอดเสื้อให้มันอยู่
ตัวมันใหญ่
กบตัวใหญ่มากครับเพื่อน สองตัวโล อืม นี่ฮะ ทำการ ถลกหนังแล้ว ผู้ช่วยเชฟก็มาแล้วผู้ช่วยเชฟเพิ่งตื่นครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราเสนอเมนู อะไรผู้ช่วยเชฟ
ก้อย ปิ้งก้อยครับวันนี้
ปิ้งก้อย
ปิ้งก้อย
ใส่
ใส่ ใส่ถั่วครับ ใส่กระมัง ใส่ถั่วใส่หอม
เออมั่วแล้วสงสัยมันมั่วแล้วครับ มันเพิ่งจะเพิ่งจะตื่นครับ นี่นี่มาดู นี่ฮะเราจะให้ดูครับ นี่เอา แกะออกมามันคืออะไร
ยังครับนี่ อ๋อ หมักลิ้นไหมครับ
นั่นแหละครับเพื่อนๆมาเล่นไหมครับโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ครับหมักลิ้นไหม
ระหว่างที่รอกบสุกนะครับ แล้วก็เตรียม เครื่องปรุงนะครับ ต้นหอมผักชีใบมะกรูดนะครับ นี่นะนี่ฮะ ทีเด็ดนะครับ หมักลิ้นไหมบ้านคอยหรือว่าเพกานะครับภาษาไทยก็เรียกว่าเพกา ลิ้นฟ้านะครับ แล้วแต่ท้องถิ่นเด้อพี่น้องเอิ้นบ่คือกันเนาะ แต่ว่าคมคือกัน แซ่บคือกัน เริ่มเหลืองแล้วครับเพื่อนๆสุกแล้วล่ะครับ ตัวใหญ่ขนาด เต็มไม่ปิ้งเลยสองตัว
สองกิโล
สองตัวโล
สองกิโลครับ
เอา เอาเลยไปเถอะ
ปลาตัวมันเสียอย่างนี้
เอ้ย
ทีเด็ดบอกเซียนแร่
เอาเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่สับแล้วก็ปรุงรสเลยครับ น่าแซ่บวันนี้เนาะว่ามีแนวจวดบ่วะคุณเชฟ
พี่พี่พี่
อ่าได้ยินเสียงว่ามีมีอยู่สัตว์
พี่พี่น้องพี่จะ
เอาเอาไปจวดกันเด้อพี่น้องเด้อ สับแล้วมันแยกชิ้นส่วนเนื้อกับกระดูกออกจากกัน
แยะ เพราะกบมันใหญ่ครับ กบเท่า
กบมันใหญ่กบเท่าเนาะกระดูกมันแข็งแล้ววะ เอาเอา
ของใหญ่
แยกแล้วก็ซับเลยพี่น้องคือว่าอะไรแล้วก็มาปรุงข้าวเคี่ยวหมักเพชร เออน้ำปลาร้า เจ้าจะเอาตาใดก็เอา มีหลายยี่ห้อ พูดใหญ่แกฟัก ป่าป๊อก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 
ไปเบิ่งไหมไปเบิ่งไหม
ตาไปใส่ ใส่มองมาครับใส่
ค่ายค่ายค่าย
มอง ได้ทั้งปลา
ใส่มองได้ใส่ใจได้แค่มอง
เออสใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลาเห็นนอนนี่เลย
ทั้งป่า
ปลาก็ได้
ใส่เจ
ใหญ่แล้วก็ครัว
เจอคณะคือว่าได้เตอ
ครัวแล้วก็ไอ
ใส่เจอคือว่าได้เตอดิ
กูก็บ่ได้ว่าคือ
ใส่เจอคือว่าได้หยัง
ครัว
พี่น้องใส่ขาพระ
โอ้ย โอ้เซฟพันกันจวด
เดี๋ยวมาเด้อครับมาช่วยทำกัน
แก้หนาวตอนเช้า
เจ้หน้าหน้าขนาดอืม
เครื่องในนี่บ่เอาเลยเก็บ
อืมอืมอืม
อันนี้นะ
เออเกมเลย
เลาะดีๆ แล้วก็ฟาก เอาโอเคพี่น้อง เบิ่งกันไปครับ เอาซอยกันทั้งผู้ช่วยเชฟทั้ง
ผ้ากบบ่
เชฟเนี่ย
พูด
น้องสาวก็แต่งตัว
ขาดครบ จุดซ่อนเงินกับ
ป่าเขาจะไป ไปซ่อนไปซ่อนกันครับพี่แต่งตัวแล้วไปซ่อน ป้าก็ได้ หากินตาม ท้องถิ่นบ้านเฮานี่แหละโควิดก็ระบาดแล้วพี่น้องกัน ระแวดระวังตัวเด้อ อืม ระแวดระวังตัวได้แต่ว่าทุมผมนี่สิว่าแบบไม่ได้ไปใส่ครับอยู่แต่บ้าน ฉีดยากันครบทุกคนแล้วอยู่บ้านเฮา ไม่ได้เป็นอย่างไม่ได้มีการเดินทาง ครับแต่ก็ป้องกันตัวอยู่
แข็งครับ
หมดอ่ะผู้ช่วยเชฟพลองซิมกระดูกกบมึงกบใหญ่เนาะ
แข็งขนาด ครบใหญ่แข็งครับ
อืม เอาซับแล้วซับแล้วพันกระปรุงระบาดนี่
เอาครับเชฟลงมือเองแล้วครับ ฟักอันนี้เพิ่นฟักเด้อนี่ทุบก่อนจะฟักบ่ ครับ เสียนแรกครับฟักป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 กแล้ว อันนี้เซฟครับเซฟ ก็ บ่พากันเงยหน้าเลยเนาะ
บ่ได้บ่ได้กำลัง
มาถึงมือ
หาอาทิตย์มือได้ไงหน้าคุยพร้อมฟันพร้อมนี่ มือได้พี่น้องเอ้ยอย่าเฮ็ดเด้อเจ้าเฮ็ดเด้อ
อย่า อย่าเรียกคุยเนาะ
ไม่เอาคืนบ่ได้เด้
เอาเอาให้เพิ่น ให้เพิ่นฟักใส่ก่อนเด้อจะมาเบิ่งตอนเพิ่นปรุงเด้อบาดนี้
ครับครับผมรอชมครับ
อืม ครับ เชฟปรุงแล้วครับเชฟลงมือเองเลยฮะ
เอามาครับพี่น้องเด้อค่อย ปรุงเลยครับ
ครับเชฟปรุงครับ
ใส่
หมักเผ็ด
พริกป่นข้าวคั่ว
หมัก หมักเผ็ดข้าวคั่ว ถั่ว
คือกับลาบกับก้อยบ้านเฮาเลยพี่น้องก้อยปิ้งก้อยเนาะ อืม แต่ก็ นี่นะมีน้ำมะขามเปียกครับ เพิ่มรส ความเปรี้ยว แต่ออกเปรี้ยวๆหวานๆได้ไอ้ตัวนี้ มันสิแซ่บ นัวเลิก แล้วก็ น้ำปลา ใส่หน่อยนึง อ้าวผู้เชฟผู้เชฟ ลืมลืมลืม
ครับ ลืมยังลืมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปนึงเด้อรอไปนึงเด้อรอแป๊บนึงเด้อ
เซฟไปเอาอย่างน้อหัน แป๊บนึงครับถ้าเซฟว่าลืม โอ้แนวนัวตัวนี้ ของแซ่บ
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
ของแซ่บครับน้ำน้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดกอืม
น้ำปลาแดกบ้านเฮามันขาดบ่ได้ได้นี่
อ่าของแซ่บตัวนี้
เอา อะไรสัน นั่นเลยครับพี่น้อง แต่ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือเด้อต่อไปเด้อ เอาคุณเชฟมัดมัดเถอะมัดให้ได้มัดให้ได้
เดี๋ยวมัดให้เซฟก่อนครับ
นี่ ขยำ
เฮ้ยเอาอันลงนี่ มันดิ้นไม่ลง
ขยำครับพี่น้อง
ว่า
ไหนเข้ากันแล้วหอมแล้วหอมก็เคี่ยวมังเพชรแล้ว
อ่าซีม ซีมได้เลยบ่ครับเนี่ย ซีมได้เลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีเด็ดก่อนแม่ใส่ที ใส่ทีเด็ดก่อนแม่
เด้อทีเด็ดเพิ่น มักลิ้นไหม มักลิ้นไหมมักลิ้นไหมเข้าไปอืม น่ะ อ่ามักลิ้นไหมอย่างน้อยแหละค่อยว่า
แล้วเดี๋ยวเขากินเป็นเครื่องเคียงเอากับแก้มเอา เอาคุณเชฟก็ลองซีมดู มือเลย
นี่ครับซีมมึงครับซีม
ซีมซีมเบิร์ค่อยเอาซีมมาดู
เป็นไงครับ
ได้แล้วค่อยว่าแซ่บแล้ว เจ้าเดี๋ยว
ขาดผักหอม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาใส่ทีหลัง รสชาติได้แล้วเนาะ
ขาดส้ม
เอาใส่เปรี้ยวอีกบ่
ใส่เปรี้ยวจังน้อยนะใส่ส้มจังน้อยนะ
อ๋อขาดเปรี้ยวเว้ยอ่ะผู้เชฟว่าขาดเปรี้ยว เป็นนำเจ้าจวดไหลซะบ่ผู้เชฟ
ลิ้นไปบ่
ว้าย เอา แล้วค่อยมะนาวตัดกินให้พร้อม
พูน่ะ
เป็นไหน
นั่นได้
เอาเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาเลยบาดเนี่ย
อืม
เอาเซฟบ่เฮ็ดอันนั้นเนาะเซฟเซฟ
เฮ็ดเฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดไอ้ก้อยกบใส่มดแดงหั้นนะ
โอ้เมียนอยู่เลยเนาะ
เนาะเออก้อยกบใส่มดแดงหั้นนะอืม
โอกาสหน้าโอกาสหน้าโอกาสหน้า
เพราะว่าสิคักขนาดก้อยห้อยก็เฮ็ดมาแล้วเนาะแต่ก้อยกบใส่มดแดงแล้ว
อืม ป้ามาห้าได้พายเรือไปเอาอยู่กลางหนองหมดเด้
อืม กลางกลางนองพู้นแหละ
มันลำบากว่ะ
อืม เอาเอาคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
คลิปหน้าคลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้าถ้ามีโอกาสเด้อ
คลิปหน้าคลิปนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เซฟจัดให้คลิปหน้าพู้นแหละ
เอาโอเคพี่น้อง
ฮะ
โอเคครับผม
เบิ่งนี่แหละ เอาเพิ่นใส่หอมเข้าไปแล้วบาดนี้
เอา ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเด้อครับเป็นกำลังใจให้
เชฟตัวลาย
เชฟตัวลายนำเด้อ
หอมแดงครับ อ่าเป็นตาแซ่บใส่หอมเข้าไปบาดนี้ฮะ
บ่ได้มัดแล้วแหละ หอมขนาด
อ่าได้การครับได้การ
เอาแล้วนะพี่น้องแซ่บแล้วเฮาก็
ตักลงจานแล้วครับ
กินข้าวตัวบาทนี่
อืม
ไอ้น้องก็มาพร้อมหมดแล้วเนาะ เอา พี่ เครื่องเคียงเขาก็ได้แตง ถั่วพู ปลูกเอง
พุ่นน่ะเบิ่งเสี้ยนแล้ว ปิ้งปิ้งหยังบ่หัน
พี่อะไรอีกนะมาแก้ม
อืม ปิ้งหยังบ่หันเสี้ยนแรกก็เด้
เอี้ยนโคก
เอียนโคกอีหยังเนาะเอียนโคกเนาะ
อัดเอี้ยนน้ำเหรอ
อืม พระอุ้ยก็พระอุ้ยก็มาแล้วพระอุ้ยก็เด้อืม
ก็มาแต่ใส่หมองนะฮะละคนใส่หมอง
มาแล้วใส่หมองแล้วกินข้าวเด้อบาดนี้
พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม น่ะ
ใส่ใจได้แค่หมอกนะ
ใส่หมองได้หลายอย่าง เอา
เอากินข้าวคลิป
พี่ นั่งมาเขาก็เอามาย่าง มามามาพร้อมกัน น้องเอ้ยมากินข้าวพร้อมกันหน้าตาเด้อพี่ เรียนแรกผู้ช่วยเชฟ
กินข้าวกันครับอืม
แซ่บครับแซ่บ นัว
ทำไม่เยอะ อืม ฟังครับ
ลูกโดดลูกโดดนะไหมลูกโดดนะ
หรือวะ
นะมันลูกโดดพันว่า อันนี้นะครับเขาเรียกว่าลูกโดดครับ ที่มักเพชรหล่อ อีก
เออเดี๋ยวการพี่น้องแซ่บครับ ก้อยกบใส่หมักลิ้นไหม อืม
นี่นะพี่นะ
เจ้าแกงข้าวคำใหญ่พวก
พี่ อายก็มาแล้วพี่ชาย
ไอ้ออกมาแล้ว
กินข้าว ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแน่ โอเคครับขออนุญาตไปกินข้าวเด้อค่อยกินหิวข้าวแหละ
มามาเซฟมามากินข้าว